สวัสดีครับ วันนี้นะครับ บริษัทไทย Pandosoft นะครับจะมาแชร์วิธีการสร้างกระเป๋า Pando Wallet และการถอน Token จาก Affiliate Wallet นะครับไปที่กระเป๋า Pando Wallet นะครับ เบื้องต้นนะครับบริษัทจะแนะนำให้ท่านสร้างกระเป๋า Pando Wallet ในโหมดที่เรียกว่า Incognito นะครับ เราเปิดตัวเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เราเปิดตัว Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราเข้าไปที่ปุ่ม 3 ปุ่มด้านขวามือตรงนี้นะครับ กดปุ่มนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราเลือกว่าหน้าต่างที่ไม่ระบุตัวตนนะครับ จะขึ้นมาเป็นหน้าดำๆอย่างนี้นะครับ เราแนะนำให้ท่านใช้โหมดตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ใช้โหมดตัวนี้ในการสร้าง wallet ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนตอนท้ายนะครับ วิธีการที่ท่านจะทำอย่างไรกับหน้าจอของท่านเพื่อที่จะ ไม่ให้ใครคนอื่นนะครับ ที่มาใช้คอมพิวเตอร์ของท่านเนี่ยรู้ว่าท่านเข้าไปจากที่ไหนอย่างไรนะครับ โอเคท่านก็ copy ตรงนี้นะครับ ตัว Pando Wallet นะครับ แล้วก็มา paste ไว้ในนี้ นะครับ ท่านกด enter นะครับ ตรงนี้นะครับจะมี Keystore Mnemonic Phrase Private Key ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าอันนี้เนี่ยเป็นกุญแจในการเข้าถึงกระเป๋า Pando Wallet ของเรานะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะมาสร้าง Wallet กันก่อนนะครับ Create Wallet นะครับ สร้าง Create Wallet เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็จะกด Password นะครับ สร้าง Password ของท่านนะครับ ใส่ Password นะครับ แล้วกดคำว่า I agree นะครับ Download Keystore ครับเพียงเท่านี้เนี่ยด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ ก็จะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ Keystore เนี่ยดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะใช้มันอย่างไรนะครับ ถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านออฟไลน์นะครับ หรือว่า disconnect Wi-Fi ไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยระบบจะสามารถทำงานได้แม้ว่าท่านออฟไลน์นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นระบบความปลอดภัยของบริษัทนะครับ ไม่ต้องการให้ใครสามารถที่จะเข้ามาดูหน้าจอของท่านได้ ขอให้ท่านทุกท่านครับออฟไลน์นะครับ หรือ disconnect Wi-Fi นะครับ พอท่านออฟไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็กด continue นะครับ ขอให้ท่านเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเราเรียกว่า mnemonic phrase นะครับ มี 12 วลีนะครับ ท่าน copy ไปเก็บเอาไว้ในที่ที่ปลอดภัย นะครับ copy ไปเก็บไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยท่านจะมากดต่อไปนะครับคำว่า view private key ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ท่านยังออฟไลน์อยู่นะครับ ท่านก็จะ copy นะครับ แล้วก็ไปเก็บเอาไว้นะครับ ตอนนี้ยังออฟไลน์อยู่นะครับ เสร็จแล้วท่านก็ close นะครับ แล้วท่านก็กดคำว่า continue นะครับ ตอนนี้เนี่ยขั้นตอนการสร้าง wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงตอนนี้นะครับ พอขึ้นว่าจะ unlock wallet เนี่ย ท่านจะต้อง ออนไลน์นะครับ connect Wi-Fi ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กด unlock นะครับ วิธีการเข้าถึงกระเป๋าของท่านมี 3 วิธีนะครับ อันหนึงคือ Keystore อันหนึงคือ Mnemonic Phrase อันหนึงคือ Private Key นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทั้ง 3 วิธีนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ วิธีที่เราแนะนำที่ให้ท่านเข้าเป็นประจำนะครับ คือ Keystore นะครับ ท่านก็จะกดคำว่า Keystore ครับแล้วก็ choose keystore นะครับ ข้อมูลนะครับจะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นไปอยู่ที่ดาวน์โหลดตัวเลขจะยาวๆอย่างนี้นะครับท่านสามารถ Copy ไปเก็บไว้ที่ไหนก็ได้หรือท่านสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อมันก็ได้นะครับสำหรับท่านที่มีหลายๆ wallet นะครับหลายๆ Rametron หลายๆเครื่องนะครับ ก็ผมก็แนะนำว่าท่านใส่ เปลี่ยนชื่อมันสักเล็กน้อยนะครับให้ท่านจำได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับเพราะว่าพอท่านมีหลายๆ wallet เนี่ยมันจะงงมากนะครับแล้วท่านก็กด open นะครับเสร็จแล้วท่านก็ใส่ password นะครับแล้วก็ unlock โอเคอันนี้เนี่ยเลขกระเป๋า wallet นะครับท่านก็ต้อง copy ไปเก็บเอาไว้นะครับ copy ไปเก็บไว้ให้ดีนะครับ ตรงนี้ PTX เนี่ยโทเค็นของเรายังเป็นศูนย์นะครับอันนี้เป็นวิธีแรกในการเข้าถึง wallet นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต log out ก่อนนะครับ โอเควิธีที่2ในการเข้าถึง wallet นะครับกรณี Keystore ท่านไม่อยู่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับท่านสามารถเข้าด้วย mnemonic phrase ได้แต่ว่าอย่างที่แนะนำนะครับวิธีการหลักที่ท่านจะเข้าถึง wallet ของท่านเราแนะนำเป็นวิธีผ่าน Keystore นะครับกรณี Keystore ท่านไม่อยู่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามท่านสามารถเข้าด้วย mnemonic phrase ได้นะครับกด mnemonic phrase นะครับ แล้วท่านก็ไปเอาสิ่งที่ท่าน เคย copy เก็บเอาไว้นะครับซึ่งต้องเก็บไว้ในที่ที่ดีนะครับในที่ที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ใส่ password นะครับ unlock wallet ครับท่านก็จะสามารถเข้าถึง wallet ของท่านได้เช่นเดียวกัน นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับในการเข้าถึง wallet ของท่านนะครับ ก็คือ private key อย่างที่เรียนไปแล้ว Keystore ก็ไม่อยู่ mnemonic phrase ก็หายนะครับยังมีเหลืออีกวิธีสุดท้ายในการเข้าถึง wallet ของท่านนะครับ private key นะครับท่านก็เช่นเดียวกัน ข้อมูลพวกนี้เนี่ยเป็นกุญแจทั้ง3ดอกที่สำคัญมากๆสำหรับท่านท่านต้องเก็บให้ดีในที่ที่ปลอดภัยนะครับท่านสามารถเข้าถึงตรงนี้ได้ นะครับโอเคตรงนี้ก็สามารถเข้าถึง wallet ได้ นะครับสำหรับท่านที่เคยสร้าง wallet ไปนะครับเคยสร้าง wallet ไป ในโหมดที่เรียกว่าไม่ใช่เป็น incognito นะครับหน้าจอเนี่ยจะเป็นขาวๆแบบนี้นะครับหน้าจอจะเป็นขาวๆแบบนี้นะครับสิ่งที่ท่าน ควรจะทำนะครับเพื่อไม่ให้ใครสามารถตามได้ว่าท่านไปที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับท่านต้องไปที่3ปุ่มนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็มาที่เครื่องมือเพิ่มเติม นะครับ แล้วก็ไปที่ล้างข้อมูลการท่องเว็บนะครับ เขาสามารถให้ล้างว่าประวัติการเข้าชมคุกกี้รูปภาพในแคชต่างๆนะครับเราสามารถล้าง 24 ชั่วโมงที่แล้วหรือล้างตลอดตั้งแต่ต้นเลยก็ได้นะครับเราแนะนำให้ล้างตรงนี้นะครับข้อมูลที่เราเคยเข้า เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยจะถูกล้างทั้งหมดนะครับ คนที่มาใช้คอมพิวเตอร์ต่อจากเราเนี่ยจะไม่สามารถ track ได้เลยว่าเราเข้าไปที่ไหนบ้างนะครับโอเคอันนี้เนี่ยเราก็สร้างกระเป๋า Pando Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปที่ Affiliate Wallet นะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับเป็นกระเป๋าที่บริษัทเนี่ยสร้างไว้ให้ท่านนะครับสำหรับ partner ผู้ร่วมบุกเบิกไปกับเรานะครับ เราจะมีการโอนโทเค็นตามจำนวน RT หรือ MT ที่ท่านซื้อนะครับ เข้าไปที่ Affiliate Wallet ตรงนี้นะครับ ท่านก็กดเข้าไป ก็คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องอาจจะใช้เวลาแตกต่างกันไปนะครับ แต่ปกติแล้วจะไม่นานนะครับ ปกติตรงนี้จะไม่นานครับ อาจจะขึ้นกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า affiliate อยู่นะครับ ขอให้ท่านดูให้ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้นมาสำหรับ affiliate wallet โดยเฉพาะนะครับ ท่านก็กดคำว่า login นะครับ login ก็จะขึ้นชื่อขึ้น password อะไรต่างๆมานะครับ ท่านสามารถใส่ชื่อหรือ password ของท่านได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ จะมีคำว่า wallet นะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่า wallet ขึ้นมานะครับ ก็จะมีมูลค่าของ wallet ของท่านหมายถึงจำนวนโทเค็นของท่านนะครับ ท่านก็จะใช้คำว่า withdraw นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะถอน withdraw นะครับโทเค็นจาก affiliate wallet ของท่านไปที่ Pando Wallet นะครับ ท่านใช้คำสั่งว่า withdraw นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยกระเป๋าเนี่ยท่านก็จะใส่เลขกระเป๋าเมื่อสักครู่ที่ท่านทำมานะครับ ใส่เลขกระเป๋าเข้าไปนะครับ แล้วก็จำนวนที่ใส่นะครับ ทุกๆ 1 RT นะครับ เราจะมีโอนโทเค็นให้ท่าน 252.51 นะครับ 252.51 โดยปกติแล้วเนี่ยที่ใช้คือ 252.5 นะครับ 252.5 นะครับ แต่เรามีการโอนให้ท่านเพิ่มอีก 0.01 เนี่ยเป็นเพื่อความปลอดภัยนะครับ มันจะมีระบบบางอย่างเนี่ยบางทีการเพิ่มเป็นจุด01เนี่ยจะช่วยให้ระบบมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ระบบในการโอนของท่านในการ stake ของท่านนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็จะกดคำว่า withdraw นะครับ และระบบเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณสัก 24 ชั่วโมงในการโอนโทเค็นจาก Affiliate Wallet ของท่านเนี่ยไปที่ Pando Wallet ของท่าน ในเคสนี้ผมอาจจะไม่ได้กดนะครับสำหรับท่านเนี่ยท่านกดได้เลยครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมอาจจะต้องไปสร้างกระเป๋าอีกใบหนึ่งเพราะกระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ผมสร้างขึ้นมา เพื่อจะโชว์ให้ท่านดูแชร์ให้ท่านดูแค่นั้นเองนะครับ พอท่านกดคำว่า withdraw เนี่ยระบบมันจะมีขึ้นคำว่าให้รอ 24 ชั่วโมงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ในแง่ของการสร้าง Pando Wallet ก็สร้างเรียบร้อยแล้ว Affiliate Wallet ก็โอนหรือว่าถอนจาก Affiliate Wallet ไปที่ Pando Wallet เรียบร้อย ท่านรอประมาณสัก 24 ชั่วโมง หรืออาจจะเร็วหรืออาจจะช้ากว่านั้นนะครับ ท่านก็จะไปเช็คใน Pando Wallet ของท่านว่าเงินมันเข้ามาหรือยัง โทเค็นเข้ามาหรือยังนะครับ โอเค ขอบคุณครับ